มาถึงช่วงเชียร์ทีมไทยที่ช่องเจ็ดสีแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญแล้วค่ะที่ทีมชาติไทยจะพบกับเจ้าภาพไต้หวันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ ก่อนการแข่งขันก็มีการประชุมทีมกันเหมือนปกตินะคะ แต่ที่ไม่ปกติก็คือบรรยากาศในห้องประชุมค่อนข้างเครียดค่ะ ดูสีหน้าของนักกีฬาแล้วโอ้โหเครียดและกดดันนะคะ เพราะว่าโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรนั้นก็ได้มีการใช้จิตวิทยาในการพูดนะคะ กระตุ้นลูกทีมก่อนค่ะว่าให้มีการคิดถึงข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะแก้ไขปรับปรุงเกมการเล่นอย่างไรนะคะ กระตุ้นให้มีแรงฮึกเหิมมาก่อนไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ในในเกมที่มันมีความหมายเกมที่มันมีความสำคัญ นะในทัวร์นาเมนต์ที่มันมีความหมายทัวร์นาเมนต์ที่มันมีความสำคัญเนี่ย เราต้องเข้าใจ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วเรามีแพ้เรามีชนะ เราเรียนรู้อะไรจาก การที่เราชนะ ในบางแมตช์ที่เราเล่นชนะเนี่ย เราชนะแต่ว่าเราเล่นแย่นะ เราเล่นไม่ดีนะในบางแมตช์กรณีเช่นเราเล่นกับเวียดนามที่ชนะเขา deuce เนี่ยเราเล่นไม่ดี นะ ถ้าจะ break out ออกมาเป็นแต่ละเซตเนี่ยครูว่าทุกคนต้องจำได้ แล้วก็เข้าใจคำถามที่ครูถามคือพวกเราพอใจไหมในแต่ละเซต
และที่เคี่ยวที่เข็นนี่ก็อยากที่จะให้ลูกทีมนะคะ ทุกคนมีเป้าหมายมีโฟกัสเดียวกัน นั่นก็คือความสำเร็จของทีมนี่เองล่ะค่ะ และแผนการเล่นในวันนี้นะคะ ไต้หวันนั้นก็เป็นทีมที่มีการเล่นบอลเร็วที่ดีนะคะ แล้วก็หัวเสาเล่นได้เหนียวแน่นด้วยนะคะ ฉะนั้นทีมชาติไทยก็จะต้องมีการวางตำแหน่งเพื่อจะสกัดกั้นการเล่นของไต้หวันให้ได้นะคะ โดยเฉพาะผู้เล่นเบอร์หนึ่งและเบอร์สองเนี่ยตัวหลักทีเดียวค่ะ ส่วนความมั่นใจของการทำทีมในวันนี้นะคะโค้ชออสกิติพงศ์รัชตาเกรียงไกรนั้นก็มีความมั่นใจค่ะว่าลูกทีมทุกคนนั้นจะผ่านเจ้าภาพไต้หวันไปได้จริงหรือเปล่านะคะ อยากรู้จังเลย เดี๋ยวไปถามโค้ชออสกันค่ะ
มั่นใจนักกีฬานะครับเพราะว่าจากการฝึกซ้อมมาก็เราก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำได้สำเร็จเพราะว่าเขาก็เข้าใจแผนการเล่นเป็นอย่างดีนะครับแล้วการฝึกซ้อมก็ ก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจแล้วก็เข้าใจนะในการเล่นเดี๋ยวก็ไปทดสอบดูว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ
แฟนวอลเลย์บอลห่วงมากน้องออน เจ็บยังแบบว่าเจ็บหนักอยู่หรือว่าเจ็บระดับไหนคะโค้ช
ก็เต็มสิบก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหรือสองประมาณนี้ก็คือเล่นได้ครับเล่นได้
ขอให้แสดงความมั่นใจกับแฟนๆกีฬานิดนึงนะคะ ว่าเราเชียร์นัดนี้เราจะเชียร์ด้วยความสบายใจอะค่ะโค้ช
ก็เล่นกีฬานะครับมันก็มีแพ้มีชนะก็ขอให้ดูกีฬาอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อยากจะบอกแฟนๆทุกคนว่านักกีฬาก็เต็มที่กันทุกคนนะครับพยายามที่จะได้ชัยชนะทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจนะครับขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ทีมเราช่องเจ็ดสีนะครับเหมือนเดิมครับพวกเราจะเล่นเต็มที่นะครับขอบพระคุณครับ
เย็นๆไม่ต้องไปไหนนะคะ สิบแปดนาฬิกาค่ะ เปิดช่องเจ็ดสีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเชียร์ทีมไทยที่
ช่องเจ็ดสีครับ
ขอบคุณค่ะโค้ชช่วยกันทำงานขอบคุณค่ะ